ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกุงศรี รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน 2568 ดังนี้ ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 เบิกจ่ายได้ร้อยละ 92.40 การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้ดำเนินการดังนี้ 1. จัดกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษาทุกวันพุธและพฤหัสของทุกสัปดาห์ ณ สกร.ระดับตำบล 9 แห่ง 2. โครงการค่ายจัดกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาตนเองด้านอาชีพ Learn to Earn สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จัดขึ้นในวันที่ 6 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมเศรษฐกิจพอเพียง สกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี 3. โครงการอบรมขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รู้เท่าทันอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จัดขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมเศรษฐกิจพอเพียง สกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี 4. โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จัดขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมเศรษฐกิจพอเพียง สกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 1. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรวิชาการสานตะกร้าจากเชือกมัดฟางจำนวน 1 กลุ่ม 2. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรวิชาการเลี้ยงปลาดุกจำนวน 1 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการทอผ้าไหมจำนวน 1 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการเลี้ยงกบจำนวน 1 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการทอเสื่อกกจำนวน 1 กลุ่ม 3. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำแซนด์วิช 6 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการทำสลัดโรล 2 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการทำขนมลอดช่อง 1 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการถักพวงกุญแจจากไหมพรม 1 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการปลูกผักปลอดสารพิษจำนวน 8 กลุ่ม กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการดูแลใจ ดูแลกาย ทางเลือกใหม่ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน จัดขึ้นในวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ณ บ้านโคกเจริญ หมู่ 3 ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการพอเพียงเพื่อพึ่งตนสร้างคนเพื่อชุมชน จัดขึ้นในวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ณ บ้านโคกเจริญ หมู่ 10 ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ การเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ดำเนินการดังนี้ 1. กิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือเดือนละ 1 ครั้ง ณ บ้านหนังสือชุมชนทั้ง 18 แห่ง 2. กิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือหน่วยงานราชการภายในอำเภอหนองกุงศรี 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านช่องทางออนไลน์ ณ เว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรี โดยให้บริการการอ่านหนังสือออนไลน์ด้วย QR Code งานตามนโยบายและกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินการดังนี้ 1. วันที่ 3 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้ นางสาวรัตนารมภูแป้ง ตำแหน่งครู พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 2. วันที่ 4 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนมิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 3. วันที่ 5 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้ นายพิชัยยุทธวิชัยโย ตำแหน่งครูสกร.เข้าร่วมประชุมชี้แจงข้อราชการ ข้อสั่งการ นโยบายที่สำคัญต่างๆ ครั้งที่ 6/2568 ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 4. วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี ประจำปีการศึกษา 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 5. วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวศศิวิมลอิสรานนท์ ตำแหน่งครู ดำเนินการปฐมนิเทศนักศึกษาสำหรับการเรียนเทียบระดับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 6. วันที่ 12 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษามอบหมายให้ นางสาวศศิวิมลอิสรานนท์ ตำแหน่งครู พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้อนรับคณะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีธาตุ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้เดินทางมาส่ง นางสาวพวงแก้วสิทธิโชติ ตำแหน่งครูสกร.เนื่องในโอกาสได้รับบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับตำแหน่งพนักงานราชการทั่วไป ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 7. วันที่ 12 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวรัตนารมภูแป้ง ตำแหน่งครู เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการเงิน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2568 ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ 8. ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี ระยะที่ 1 วันที่ 17 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี ระยะที่ 2 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์เรียนรู้การผลิตไม้อินทรีย์จังหวัดจันทบุรี 9 วันที่ 23 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการประชุมคณะกรรมการห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรีครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 10 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบคลังข้อสอบ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ 11 วันที่ 24 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครั้งที่ 1 ปี 2568 โดยเข้าร่วมการประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ 12 วันที่ 25 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้ นางสาวรัตนารมณ์ภูแป้ง ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอครั้งที่ 2 เพื่อติดตามความก้าวหน้าของวิสาหกิจชุมชน ตามที่คณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนจังหวัดกำหนด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชั้น 2 อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ 13 วันที่ 26 มิถุนายน 2568 นางสายใจคำชำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านยาเสพติดโลก และกิจกรรมเดินรณรงค์ยาเสพติดโลก เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนในเขตพื้นที่ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และเล็งเห็นถึงความสำคัญของการต่อต้านยาเสพติด ณ สกร.ระดับอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกุงศรี ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ